บ้านไร่ริมคลอง ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติ ที่ดินสวย พร้อมสาธารณูปโภคครบครัน ริมคลองขุดกว้างขวาง อากาศบริสุทธิ์ พร้อมแหล่งน้ำติดบ้าน บรรยากาศบ้านริมคลอง เหมาะสำหรับการพักผ่อนตากอากาศ การอยู่อาศัยดำเนินชีวิตตามรูปแบบความพอเพียง คุณภาพดินที่ดีเหมาะสำหรับการเพาะปลูก ไม่ว่าจะปลูกผักหรือทำสวนก็ขึ้นงอกงาม ที่ดินตั้งอยู่ที่หมู่สี่ ตำบลบ้านยาง อำเภอเมือง นครปฐม ห่างจากองค์พระปฐมเจดีย์ สิบเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม ยี่สิบสอง กิโลเมตร ห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม สิบสาม กิโลเมตร ห่างจากมหาวิทยาลัยศิลปากร สิบหก กิโลเมตร ห่างจากมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม แปดสิบเอ็ด ด่านนครปฐมตะวันตก สิบ กิโลเมตร ขนาดที่ดินเริ่มต้นที่ สามร้อยแปดสิบห้า ตารางวา จำนวน แปด แปลงสุดท้าย ราคาเพียงตารางวาละ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เงื่อนไขการจองวางมัดจำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือจ่ายครบวันนัดโอน ที่ดินจัดสรรคุณภาพทุกแปลงตอบโจทย์การดำเนินชีวิตของท่านที่ต้องการใช้ชีวิตที่เงียบสงบ สัมผัสประสบการณ์การพักผ่อนที่รายล้อมด้วยธรรมชาติ การเดินทางที่สะดวกสบาย ลดต้นทุนของครอบครัว ในด้านอาหาร พลังงาน ตอบโจทย์ของท่านในทุกด้าน